ยายยิ้ม
วันนี้ส้มหนาวอยากใส่เสื้ออุ่นเห็นนะ
<clears throat> อัน ครับ อันนี้อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้ว่า ตึงมาแล้วบาหายนะ จะใส่สิ้นใหม่ เพื่อมันตานสลากวันตานสลากเนี่ย อุตส่าห์จะได้สิ้นใหม่นะอ่านะฟังกดสั่ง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 เปิ้นส่งมาถึงบ้านบ่เป็นสิ้นใหม่สักกำนะ
แม่นแม่น อ่า กลายเป็นเสื้อ
เจ้า
อ่า
เก่าไปเหีย
เสื้อแกกลายเป็นเสื้อเก่า
อืม
กลาย
ไป
เปิ้นจุขาย
เป็นเสื้อเก่าไปเหี่ยพอโล
ไม่จูขายอะ
น่ะไผน่ะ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 
อืม นะ
เอามาส่งให้อุ้ยสีอย่างอี้หันล่ะสั่งเป็นซิปผืนน่ะได้มาบ่ใช่สิ้นใหม่สักกำกลายเป็นเสื้อเก่าไปเหี่ย
อืม เสี่ยงสตางค์ไปบ่ดายละ
อืม แล้วเสื้อเก่าหันเอาไปเยี่ยงใดไปเดี๋ยวเนี่ยแปลงผ้าเช็ดมือแปลงผ้าเช็ดตีนเลยยังไปเดี๋ยวเนี่ย
เออกล่องว่ามันอยู่
อุ้ยสีบอกว่าอุ้ยหันมาได้เลย <laughs> ทำใจไม่ได้อะ
หันมาได้
เอากล่องเผาก็ยังได้เผาเตี้ย
ตอนแรกมันก็ตัวใหญ่เนาะก็ว่าเขาเอาไปต้มแล้วเขาเอามาใส่
เจ็บใจแต่
แม่น
บ่อีเนาะ
เออ
<laughs>
เฮ้อเฮ้อลูกคุณยายลูกคุณยายตัวใหญ่เนาะ
เจ็บใจแต่
อืม
เฮ้อลูกคุณยายใส่ยายว่าโอ้บ่ได้บ่ได้อุ้ยหันมาได้แล้วเจ็บใจ
เออบางคือใส่เนาะเสื้อเก่าเปิ้น
เจ็บใจ อืม เสื้อเก่าเพิ่น
แม่น
จะเอาเผาเอาจะเอาไปเผาเลยกองงานอยู่
อืม
<laughs>
ยังได้เผาเตี้ยฝนตกเขาใส่อะ
น่ะ คือความตั้งใจอะว่าจะได้ใส่สิ้นใหม่วันตาลก๋วยสลากเนี่ยนะ
แม่น
เจ้า
อืม
พอมันได้มาแล้วมันบัดใจนะเนาะพอน้องนิวอู้โดนอ่ะอุ้ยน้ำตาปอปิบนมาแล้วมันมันมันเสียความตั้งใจอ่ะเออ
นั่นน่ะ เสียอกเสียใจเนาะ
เจ้า
แม่นมันมันเนี่ยกันจะอี้เอี่ยนะครับแต่ว่าความเสียใจนั้นก็อ่าถูกทดแทนไปโดยหนึ่งผืนจะได้ใหม่ผืนใหม่จากน้องพันนี
เปิ้นน่ะ
หนึ่งผืน
เจ้าหนึ่ง
หนึ่งผืนนะ
แล้วก็
ผืน
ครับเนาะ
แหมแหมสอง
คนกรุงเทพเป็นสอง
เปิ้งใจอ่ะเปิ้งใจก่อน
ผืน
เบิ่งใจเหมาะงาม
เปิ้งใจเหมาะขนาดงะ
อืม
เหมาะเหมาะ
งามขนาด
งาม
ครับแล้วจากที่กรุงเทพปุ้นแหม
สองผืน
ได้แบบสองผืน
เจ้า
เจ้า
นี่
รวมกันเป็นสามผืนที่น้องพ
ได้มา ได้มาสาม
เนาะ
นี
เจ้า
สามผืนเลยเออขอบคุณทุกท่านที่ชดเชยความเสียใจให้กับอุ้ยสีด้วยเนอร์นะครับและที่เหลือกะก้อยไปกดในตะกร้าสั่งหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ดองอุ้ยสีโตยนะครับ
เจ้า อาจจะไปลืมนะเจ้าเนาะ
เจ้า
สำหรับหน่อไม้ดองนะเจ้า กดในตะกร้าได้นะเจ้า
ไหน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 
ยี่ห้อ
นี
นี่่
ยี่ห้อวิซี
ยี่ห้ออุ้ยสี
ยี่ห้ออุ้ยสีนะเจ้า
<laughs> นะครับ ครับ
ต้อง
หน่อไม้ดองอุ้ยสีหน่อไม้ดองอุ้ยสีของดีของแท้ต้องมีสองหน่อสองหน่อเท่านั้น
อ๋อ
<laughs> ถ้าสามหน่ออาจจะเจอของปลอมสี่หน่ออาจจะของปลอมของจริงหน่อไม้ดองอุ้ยสีต้องมีสองหน่อ
เจ้า
นี่ <laughs> แล้วจะต้องมาจีมให้ได้นะครับว่าอยากจะน้ำพริกหน่อส้มที่บ่เคยกินนี่จะต้องมาจิ้มฝีมือของอุ้ยสีนะครับ ขอบคุณนักๆ อ้าว อุ๊ยศรีลากำเตอะนี่จะใส่คลิปไว้
เจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณทุกคนนะเจ้า
ครับผม อ่ะ ทวัฒน์ครับ
เอาปอนก่อน
เอาปอนเอาปอนเอาปอน
เอาปอนตัวอุ้ยมีปอนตัว
เออ
มีปอนตัว เอาปอน
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวันตโยสุขีทีขายุโกอภิวัตตันตโลธรรมาวัสันติอายุวันโนสุขังพลังสาธ
สา
ุ
ธุสา
สาธุสาธุ
ธุ ขอให้อุ้ยศรีแข็งแรง แข็งแรง
เจ้า
อื ม
ครับ
แข็งแรงแข็งแรงจะอี้ตลอดไป
อย่าเจ็บอย่าเมื่อยอย่าไข้นะครับ
เจ้าเจ้า
แข็งแรงแบบนี้ตลอดไป
เจ้า เจ้า
ครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนนะเจ้า
ครับ